สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับมารีวิว เครื่องตัดหญ้าญี่ปุ่นกิโลกิโลอ่ะยกก่อนยกก่อน ป้าบ ห้ากิโล ห้าโลสี่ห้าโลสี่นี่คือ Honda สี่จังหวะ จี เอ็กซ์ สาม เอ้ย จี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า นะครับ จี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า จากประเทศญี่ปุ่นตัวที่ท่านเห็นตรงหน้านี่คือเดิมจากประเทศญี่ปุ่นเลย เดิมเลยสิ่งที่เราทำก็คือเราเปลี่ยนระบบสายน้ำมันให้อย่างเดียว ที่เหลือนี่เครื่องนี่นิ่งนิ่ง เงียบกิ๊บ แน่นๆนะครับน้ำหนักเบานะครับปกติ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นี่หลายกิโลนะแต่นี่คือห้าโลเศษนะฮะสี่จังหวะนะครับ นะครับเดิมจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะสวิตช์ปิดเปิดนี่คันเร่งคันเร่งเป็นเทอร์โบนะครับสามารถเบิ้ลเทอร์โบได้ นี่ Honda นะครับใบมีดจากญี่ปุ่นเลยนะใบคมๆอยู่เลยนะฮะให้ไปเซตนี้นะครับ สายสะพายก็เป็น ของเดิมญี่ปุ่นนะฮะ นี่ สายสะพายเดิมญี่ปุ่นนะครับ อ่าเดี๋ยวลองใส่น้ำมันดูที่สตาร์ทดูหน่อย นะครับเราก็จะเติมแค่บางหญ้าให้ท่านนะครับ เติมบางหญ้ามีบางหญ้ามีเอ่อบล็อกหัวเทียนให้ กระปุกผสมไม่ได้ให้นะครับเนื่องจากหมดนะครับ
ไม่มีแต่ว่ามา
นิ่มๆเลย
พี่ พี่ผมรบกวนหน่อยได้ไหมพี่พี่โทรไป complain เขาหน่อยได้ไหม เขาลงมาเป็นคลองใหม่ทุกรอบเลยแล้วของมันก็จะไปคลองใหม่ก่อนวันหนึ่งแล้วค่อยมาพี่อย่างเงี้ยทุกรอบเลย
อืม นิ่ม
คนพิมพ์นิ่มเนี่ยแหละพี่เล่นบัญชีผมรำคาญมันแย่แล้ว
โอเคขอบคุณมากพี่เดี๋ยวจัดการให้
เนี่ยของพี่ถึงว่าเป็นบ้านใหม่ผมมาจำชื่อร้านได้ใช่ไหม แต่คนที่เขาวิ่งคู่กับผมอ่ะเขาก็จะหยิบคลองใหม่ไปก่อน
อ๋อ
แล้วมันก็จะไปกับเขาวันหนึ่งก่อนแล้วก็จะมาพี่อย่างเงี้ยมันก็จะ
ไม่น่าแล้วเมื่อวานหางมาแล้ว
ใช่อะพี่เนี่ยก็ลงมาเป็นคลองใหม่ทุกรอบเลย
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมาก
พี่โทรไปเล่นงานบัญชี ขอบคุณครับพี่
แยกน้ำมันเอาโช้คขึ้น แยกน้ำมันก่อนอ่าทีละขั้นตอนครับดันโช้คขึ้นครับอ่าระวังใบมีดวิ่งด้วยนะ หาอะไรมาลองใบมีดก่อนแม่ หินพันล้านเราอยู่ไหนหินก้อนละพันล้านอ่ะ อ่าเอาลองก่อนเอาลองก่อน อ่าลองก่อนอ่าโอเคอ่าโซโล่ดึงนิ่มๆเบาๆเดี๋ยวก็ติด เพราะเมื่อกี้ไปแว้นกันมาแล้ว อ่า เอาเร่งสุดไมค์หน่อยครับ นี่ โอเคปล่อยเดินเบาไว้งั้นนะครับปล่อยเดินเบาไว้ อ่าติดเปิดใหม่สตาร์ทเดินเบาโอเค สวิตช์สวิตช์สวิตช์พ่อสวิตช์เออ โอเค นี่นะฮะ แตกหักไม่มีนะครับ ก็จะมีถลอกตรงสติกเกอร์นิดเดียว เพราะมันทับกันมาในตู้นะครับ นิดเดียว นะ สติกเกอร์นิดเดียวที่เหลือสวยเลย ที่เหลือสวยเลย ได้สายสะพายแบบเด้งดึงได้ด้วยนะฮะ มันเป็นสายสะพายแบบเด้งดึงเด้งดึงอ่ะเนี่ยยืดนะฮะ นี่ สี่พันห้าร้อย บาทรวมจัดส่ง สี่พันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับ ใครที่ชื่นชอบสี่จังหวะ Honda แบบเดิมๆนะฮะ สิ่งที่เราจะเติมย้ำนะครับ สิ่งที่เราจะเติมก็คือเราจะเติมบังย่าแล้วก็บล็อกหัวเทียนให้ท่านเท่านั้น เพราะตัวนี้คือสภาพดีมาจากญี่ปุ่นเลย นะครับ ไม่ได้แกะนะครับ ไม่ได้แกะนะครับ ดีเลยนะครับ อ่า โอเคครับ Honda ญี่ปุ่น จี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่ง สวัสดีครับ